สวัสดีค่ะ FC ช่องอุ๊ชิตับ Channel นะคะ วันนี้เรามาดูนาปรังนะคะ เริ่มสูบน้ำใส่แล้วค่ะ สูบน้ำใส่ให้น้ำมันหล่อเลี้ยงต้นข้าวแล้วค่ะ ข้าวก็เริ่มเขียวขจีแล้ว มองไปเป็นสีเขียวเลยค่ะ พา น้องสตังมาดูข้าวแล้วค่ะ ข้าวนาปรังนี่เริ่มเป็นต้น ใหญ่แล้วนะคะ นี่เริ่มต้นใหญ่แล้ว ชาวนาก็เริ่มสูบน้ำใส่ค่ะ สูบที่บ่อปลาด้วย สูบที่บ่อปลา เริ่มสูบน้ำใส่แล้ว น้ำกำลังเต็ม นี่สูบใส่ทุกแปลงเลย นี่ข้าวเริ่มสวยแล้ว เริ่มต้นเล็กๆ จากเล็กๆกลายเป็นต้นกล้าแล้ว เริ่มจะเป็นต้นกล้าใหญ่ๆแล้ว มองไปมีแต่นาปรัง เขียวขจี ฝั่งโน้นใส่ปุ๋ยนะ เริ่มใส่ปุ๋ย นี่เริ่มใส่ปุ๋ยกันแล้ว เริ่มสูบน้ำใส่ เนี่ยค่ะ ใส่ปุ๋ยแล้วเป็นฟองๆ ใส่ปุ๋ยแล้วค่ะ เริ่มเร่งต้นให้มัน เติบโตเพื่อที่จะได้ ออกรวงเพื่อข้าวที่จะได้ออกรวงค่ะ เนี่ยค่ะ ดูแล้วสูบน้ำใส่แล้วค่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องอุ๊ชิตับ Channel กับนาปรังด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ